ข้อ สี่ สารประกอบ A หนึ่ง โมเลกุลมีมวล สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง กรัม จงคำนวณมวลต่อมวลของสารประกอบนี้ ตั้งสมการเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะคะว่า มวลต่อมวลสาร A นั้น หน่วยคืออะไร เราทดเลยนะคะว่า หน่วยของมวลต่อมวลคือ กรัมต่อโมล เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าต้องหา factor ใดที่มาคำนวณแล้ว ตัดกันแล้ว สุดท้ายแล้ว หน่วยสุดท้ายจะเหลือหน่วยกรัมต่อโมลนะคะ เรามาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะ โจทย์กำหนดสารประกอบ A หนึ่ง โมเลกุลมีมวล สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง กรัม ดังนั้นมาเขียนในสมการเลยค่ะ ตั้งหน่วยกรัมอยู่ข้างบนนะคะ สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง กรัม ต่อสารประกอบ A หนึ่ง โมเลกุล อ่ะ ต่อมาเราต้องมาคูณด้วยอะไรดี เราจะคูณด้วยสิ่งที่โจทย์ไม่ต้องการนะคะ ก็คือหน่วยโมเลกุล หา factor ที่ตัดโมเลกุลได้นะคะ ก็คือสารหนึ่งโมลมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลจากนั้นหน่วยที่ซ้ำกันนะคะ ตัดออกไป คำนวณตัวเลขเลยค่ะ สองจุดห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสอง คูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม คำนวณออกมาจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหลือหน่วยอะไรบ้างก็คือ เหลือข้างบนเหลือหน่วยกรัม ข้างล่างเหลือหน่วยโมลนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราสารประกอบ A มีมวลต่อโมล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม ต่อโมลนั่นเองค่ะ อย่าลืมลบที่เราทดไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ